รวมเทคนิคที่คนใช้ ไอโฟน ไม่เคยรู้มาก่อน มาดูกันเลยค่ะ ใส่อีโมจิหลังเวลาทำยังไงไปดูกันเลย เลื่อนหน้าจอมุมขวาบนของเราลงมา แล้วกดตรงโหมดโฟกัสได้เลย แล้วกดรูปบวกด้านล่างสุด แล้วเราก็กำหนดเองได้เลยว่าอยากได้อีโมจิแบบไหน แล้วก็ตั้งชื่อเลย กดถัดไป แล้วก็กดคำว่าแอป เพื่อที่จะให้แอปต่างๆของเรายังแจ้งเตือนในโหมดโฟกัส แล้วก็เลื่อนมุมขวาบนลงมา แล้วก็เลือกที่โฟกัส เลือกชื่อที่จะตั้งไว้ได้เลย รำคาญไหมเมื่อจะปิดเครื่องแล้วกดค้าง แต่ Siri ดันเด้งขึ้นมาแทน
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ
แก้ยังไงไปดูกันเลย เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วหาคำว่า Siri และการค้นหา พอเข้ามาแล้วก็ปิดตัวนี้เลย กดปุ่มด้านข้างเพื่อคุยกับ Siri เป็นไงแค่นี้เพื่อนๆก็ไปทำตามกันได้แล้วนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม ufriend แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย